ไหนครับ เห็นตัวปลาเลยครับ ขาวๆมาแล้ว โอ้ยใจเย็นครับ โอ้ กดคังตัวนี้โอ้สงสัยกลัวกล้องครับ คังนะครับ กดหม้อนะครับแล้วก็ปลาสายยูนะครับผม ครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นักล่าปลาป๋องนะครับ แล้วก็ป๋าหน่อย เรามาตกปลาแม่น้ำโขงนะครับอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่าเรือที่เราลงเป็นท่าเรือหนองวิไลนะครับ เราออกจากท่าเรือมาก็ ไม่ได้ตกหมายแถว ท่า บ้านนานแล้วนะครับ ป๋าหน่อยก็เลยชวน ไหลครับ ไหลแต่ไม้แรกครับ ไหลอยู่ที่ ท่าอำเภอเขมราฐแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เสียบเหยื่อแล้วนะครับเหยื่อเราจะเป็นเหยื่อไหลเป็นเหยื่อไส้นะครับไส้ปลานิลนะครับ แล้วก็ไส้ปลาทูนะก็มีนะครับ ตอนนี้มาถึงหมายแรกก็อยู่ตรงท่าเรือเลยนะครับ วันนี้อากาศดีครับไม่มีแดดเลย อากาศเย็นสบาย ป๋าหน่อยลงแล้วครับ ลงไปก่อนแล้วครับ ติดตามผลงานครับเราก็จะใส่เหยื่อแล้วก็ลงตามนะครับ ครับผมมาหน่อยเหยื่อแรกนะครับ ไม่ปลา ครับปลาหน่อยนะครับ กดหม้อหรือเปล่า กดหม้อ น่าจะกดหม้อนะครับโอ้ไหล <coughs> ไหลแล้วปลากดหม้อกินแล้วครับ <coughs> เป็นไปได้ไงครับ ไหลเหยื่อแรกนะครับปลาหน่อย กดหม้อเปล่าครับ โอ้กดหม้ออย่างนี้ด้วยครับ
กดหม้อจริงๆด้วย
โอ้ โอ้ กดหม้อ โอ้สุดยอดครับปลาหน่อยครับโอ้ตัวแรก สุดยอดเลยครับโอ้กดหม้อนะครับ โอ้ ตัวแรกปลาหน่อยเป็นกดหม้อครับสุดยอดมากครับ มาครับผมจากปลาหน่อยได้ปลา กดหม้อนะครับปลากดดำแม่น้ำโขงตัวแรกนะครับ เราก็ จะลงเหยื่อแล้วครับ เหยื่อแรกปลาหน่อยก็โอเคเลยครับ ไป ไปบ้างครับ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ติดตามผลงานต่อครับ ลุ้นกัน ยาวๆครับ หลังจากที่เราทิ้งสมอนะครับ ปลาหน่อยว่า มีอาการนะครับปลาหน่อย ทิ้งสมอแป๊บเดียวครับ โอ้มีสู้ครับมีขัดขืน มาเลยครับมาหน่อยครับ อะไรครับ น่าจะสายยูนะครับ หรือว่าไปยาง จากอาการนะครับ โอ้ดู action กันครับ เอาเหล็กตะขอไหมครับ เตรียมเหล็กตะขอกันนะครับ นี่นะครับเหล็กตะขอเตรียมให้แล้ว โอ้ ครับยังสู้อยู่ครับ ไหนครับ เห็นตัวปลาเลยครับ ขาวๆมาแล้ว โอ้ยใจเย็นครับ โอ้ยมาแล้วครับ เจอแล้ว โอ้น่าจะ2 กิโลครับ2 กิโลได้อยู่ครับ เอฟเลยครับโอ้ย เหมือนปลาฉลามเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับปลาหน่อย2 แต้มแล้ว สุดยอดครับ
เล่นอยู่นั่นแหละไปเดี๋ยวจัดการเอง เล่นอยู่นั่นแหละ
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ โอ้น่าจะใส น่าจะมีไซโอ้โห จูบเจ้าเจ้า โอ้โหกดคังกดคัง มาแล้วน่าจะเป็นกดคังครับ โอ้ย กดคังครับ เมื่อกี้ติดหินครับพอดีมันกินแล้วมันก็เข้าถ้ำเข้าหินนะครับ นิสัยปลากดคังนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ ตัวแรกของเราเป็นปลากดคัง สุดยอดสุดยอด นะครับ
ของเก้าเลย
ฮะ
เก้าแล้ว
ของเก่าเหรอ
มีเวลาอยู่
ครับ ลงอีกนะครับเมื่อกี้ ฮึบ มันเป็นหน้าผานะครับ เหมือนจะ ตื้นแต่ก็ไม่ตื้นครับ <laughs> ย้ายไม้มาแป๊บเดียว เพิ่งลงเหยื่อครับ อะไรครับอู้ มันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ สายยูครับสายยู สายยูครับไซส์ 4-5 ขีดครับ ไซส์เล็กไซส์เล็กอ๋อเราเพิ่งย้ายหมายมาครับเพิ่ง หมายใกล้ๆ เกาะกลางนะครับ สุดยอดครับ ครับผมหลังจากที่เรา ทิ้งสมอครับได้ปลามา 2-3 ตัวนะครับ เรามาเจอหมายไหลสวยๆก็เลยทำการไหลนะครับตอนนี้ เพิ่งลงเหยื่อเสร็จครับ เอามาลุ้นกัน อาจจะปลานะครับ เดี๋ยวที่เราไหลมานะครับ ปลาครับปลาสายยูเล็ก ก็ใส่เสือ โอ้ ใส่5-6 ขีดครับ ไหลเหยื่อแรกเลยนะครับ สุดยอดมากครับเหยื่อแรกเลย ไปต่อครับ เมื่อกี้ได้สายยูเล็กมาหนึ่งตัว ไปต่อไปต่อ น้ำลึกมากนะครับตรงนี้ลึกมาก ปลาหน่อยน่าจะปลานะครับ ของเราเก็บขึ้นมาก่อนนะครับ ปลาหน่อยเนี่ยปลาครับ น่าจะเป็นปลา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วโอ้สายยูครับสายยู ไซส์เดียวกันเลยครับ 6-7 ขีดครับ อ๋อสุดยอด เดี๋ยวมาเลยครับ ครับผมเมื่อกี้ของเรา เกี่ยวหินนะครับ ขาดนะครับ ครับลักษณะเบ็ดที่เราทำนะครับประมาณนี้นะครับ เบ็ด 2O ของมัดตัดนะครับ สายช็อกลีดประมาณเมตรนะครับเมตรกว่าๆแล้วก็ตะกัว ก็ประมาณ350 กรัมนะครับ ก็มีลูกปัดลองกระแทกลูกหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาต่อกับลูกหมุนนะครับ เมื่อกี้ก็ไหลๆไปใส่ไปโดนโขดหินนะครับ โดนโขดหินแล้วก็ขาดเลย แล้วก็ได้มา ผูกเบ็ดใหม่ อ่ะครับเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวเหยื่อนะครับแล้วก็ไหลต่อนะครับ ตามผลงานครับ ตอนนี้เงียบเหงามาเลยนะครับเราไหลมาเป็น ชั่วโมงแล้ว ยัง เงียบครับไม่เจอปลา เจอปลาเล็กๆแล้วก็เงียบเลย น้ำมันก็ขึ้นด้วยนะครับวันนี้น้ำเปลี่ยนสีจากใสๆกลายเป็นสีขุ่นๆแล้ว ไหลประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับยังเงียบเลย เราก็ต้องเดินทางหาไม้กันต่อครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึง ท่าเรือแล้วนะครับ เงียบมากครับวันนี้ เรา ไหลได้2 ตัวแล้วก็เงียบเลยนะครับ หาหมายไหลไปชั่วโมงก็ไม่เจอปลาครับ ผลงานวันนี้นะครับก็ โอ้ กดคังตัวนี้โอ้สงสัยกลัวกล้องครับ คังนะครับ กดหม้อนะครับแล้วก็ปลาสายยูนะครับผมสายยูใหญ่ ของปลาหน่อยครับ แล้วก็ปลากด ผลงานวันนี้ครับ พอได้ เป็นอาหารครับ ไม่หมานเหมือนคลิปก่อนเท่าไหร่ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นักล่าปลาป๋องและปลาหน่อยครับ